ทาดา สวัสดีครับ วันนี้ AdminPong จะมาแกะกล่องของใหม่อีกแล้วนะครับสำหรับ MSI GS เจ็ดสิบห้า นะครับ notebook gaming สิบเจ็ด นิ้วบางเบาที่พร้อมกับการ์ดจอ RTX Series นะครับ ตัวนี้จะแบ่งด้วยกันเป็น สอง สเปคด้วยกันนะครับ เป็น สองศูนย์เจ็ดศูนย์ Max-Q กับ สองศูนย์แปดศูนย์ Max-Q แต่ไม่รู้ว่าทาง MSI เนี่ยส่งรุ่นไหนมา เดี๋ยวมาแกะกล่องพร้อมๆกันเลย ดูดิ คือเขาแรปมาอย่างดีนะครับ เรียกว่าไม่เน่ากันทีเดียว ล้อเล่นนะครับ อ่ะ เริ่มเลยแล้วกันนะครับ มันจะมีอยู่ สอง สเปคที่ขายในไทยนะครับ ที่เป็นการ์ดจอใหม่ RTX Series นะครับ ที่เป็น GS เจ็ดสิบห้า ส่วนอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ตัวหน้าจอขนาด สิบห้า นิ้วเนี่ย สิบห้าจุดหก นิ้วเนี่ย จะเป็น GS หกสิบห้า นะครับ ตัวนั้นการ์ดจอจะเป็น สองศูนย์หกศูนย์ ค่อยๆนะ เพื่อไม่ให้ของเสียหายนะครับ ตื่นเต้นเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็น notebook ที่ทั้งแรง ทั้งบาง ทั้งเบา เดี๋ยวสเปคจะมาว่ากันทีหนึ่งก็แล้วกันนะ ขอแกะกล่องก่อนนะครับ กล่องซ้อนกล่องอีกแล้วปกติมีโฟมใส่มาอย่างดีนะครับ นอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของอะแดปเตอร์ แกะอะแดปเตอร์ก่อนละกันนะครับอะแดปเตอร์ก็ค่อนข้างใหญ่นะ เพราะว่าจ่ายไฟเยอะนะครับ แต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะ ขอดูก่อนขนาดเท่าไหร่ ก็อยู่ที่ สองร้อยสามสิบ วัตต์นะครับ ก็ขนาดมาตรฐานเลย ไม่ได้ต่างจากอะไรมาก อันนี้ขอพักเอาไว้ก่อนนะครับ ไม่ค่อยเท่าไหร่ มาดูที่กล่องกันดีกว่าข้างในอ๋อเรียกว่า <laughs> แพ็กเกจมาอย่างดีทีเดียวนะ มีโฟม มีเฟิร์มรองอย่างดี ใส่ซอง ใส่ซองที่เป็นซองพลาสติก แล้วก็ใส่ซองที่เป็นซองผ้าอีกชั้นหนึ่ง บอกแล้วไม่เน่าเลยทีเดียวนะครับ อ่า ตัวนี้นี่บอกแล้วว่าเพิ่งเปิดตัวที่งาน ซี เอส สองพันสิบเก้า ต้นปีที่ผ่านมานี้เองนะ จึ๊บ ขออภัยกล่องตกนะ อ่า ขอดูคร่าวๆระหว่างนี้ก่อน ระหว่างนี้ให้ทีมงานนะครับ แพนกล้องดูก่อนนะว่าหน้าตาตัวเครื่องเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวจะเล่ารายละเอียดให้ฟังนะครับ หลักๆเลยก็คือน้ำหนักเบาที่ สองจุดสอง กิโลกรัม ถือว่าเบานะ เพราะมันเป็นหน้าจอ สิบเจ็ดจุดสาม นิ้วนะครับ แล้วก็ขอบจอบางเฉียบด้วย ตัวเครื่องก็บางอีกนะครับ แค่ สิบแปดจุดเก้าห้า มิลลิเมตรเท่านั้นเอง เออ ถึงแม้จะเป็น notebook ขนาด สิบเจ็ดจุดสาม นิ้วก็ตามนะ แต่ว่าเทียบเท่าหรือว่าใกล้เคียงกับ Gaming Notebook ขนาดหน้าจอ สิบห้าจุดหก นิ้วเลย สเปคนะครับ อันนี้จะแบ่งได้สองสเปคด้วยกันนะ ขอดูโพยนิดนึงนะครับ มีราคา แปดหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทกับ เก้า หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ซี พี ยู ไอ เจ็ด แปดเจ็ดห้าศูนย์ เอช เหมือนกันนะครับ การ์ดจอเนี่ยจะต่างกันเป็น RTX สองศูนย์เจ็ดศูนย์ แล้วก็ สองศูนย์แปดศูนย์ เป็นตระกูล Max-Q Design นะครับ เน้นแรงแต่ว่าประหยัดพลังงานด้วยแล้วก็ร้อนน้อยด้วยนะครับ ส่วนหน้าจอเป็นหน้าจอขนาด สิบเจ็ดจุดสาม นิ้วนะครับ Full เอช ดี ไอ พี เอส นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ สาม millisec อืม เอส อาร์ จี บี เนี่ยใกล้เคียง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละกันนะครับ เอส เอส ดี ขนาด ห้าร้อยสอง กิกนะครับ เอ็น วี เอ็ม อี แรม นะครับ ขนาด สิบหก กิกนะครับ เป็นแบบ แปด กิก สองแถว Per Key อาร์ จี บี Keyboard นะครับ Killer และ Killer Land Wireless นะครับ Bluetooth ห้าจุดศูนย์ อืม ก็คือหลักๆแล้วต่างกันแค่ตัวของการ์ดจอเท่านั้นเอง เออ ที่เหลือคือเหมือนกันหมดเลย อืม นะครับ เอาล่ะ มาดูที่ตัวเครื่องกันดีกว่านะครับ ตัวเครื่องเนี่ยเป็นอลูมิเนียมตลอดทั้งตัวเครื่องเลยนะครับ ตั้งแต่ฝาหลังนะครับ ด้านนอกด้านในทั้งหมดเนี่ย รอยต่อเนี่ยแทบไม่มีนะครับ สีสันเป็นลักษณะดำแซมด้วยสีทองนะครับ โลโก้เป็นสีทองนะครับ ขอบตัวเครื่องเป็นสีทองแบบ diamond cut นะครับ แล้วก็บริเวณบานพับก็จะเป็นสีทองที่โดดเด่นเลย อ่า คือมันบ่งบอกว่าเป็นสไตล์แบบเอเชียเหมือนกันนะ notebook หลายๆยี่ห้ออาจจะดูเป็นแบบฝรั่งฝรั่งหน่อย แต่ว่า MSI เนี่ยเป็นแบรนด์ไต้หวันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วดีไซน์ค่อนข้างไปแนวที่เป็นเอเชีย เออ พัดลมนะครับ สามตัว Trinity นะครับ เป็น Cooler Boost รุ่นใหม่นี่แหละนะครับ เรียกว่าน่าจะเอาอยู่แหละเรื่องของความร้อนนะครับ อืม ทั้ง ซี พี ยู ทั้งการ์ดจอที่แรงนั่นเองนะครับ ช่องความร้อนทั้งหมดก็คือมี หนึ่ง นะครับ สอง สาม สี่ ช่องด้วยกัน เออ สะใจไปเลยนะครับ มีฮีทไปอยู่หลายเส้นเลยข้างในนะครับ ด้านล่างก็เป็นอลูมิเนียมเช่นเดียวกัน ลำโพงนะครับ ก็เป็นลำโพงขนาดใหญ่เลย Giant Speaker เสียงดีแน่นอนแหละนะครับ เสียงกลาง เสียงแหลม เสียงทุ้มมาเต็ม หน้าจอกลางได้ประมาณนี้นะครับ เกินนะ ไม่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ แต่ก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาก็แล้วกันนะ เออ ส่วนอื่นๆนะครับ ขอบจอบางเฉียบเลย ยังมีกล้องเว็บแคมไว้ด้านบนอยู่เช่นเดิม ส่วนบริเวณด้านบนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของช่องดูดลมเย็นเข้าไปนะครับ ขนาดใหญ่เลยทั้งแผงเลย มีปุ่ม power อยู่ตรงกลางนะครับ อันนี้ปกติ แล้วก็คีย์บอร์ดก็เป็นคีย์บอร์ด Per Key อาร์ จี บี สามารถปรับแต่งปุ่มได้ตามสีนะครับ ตามได้ตามต้องการเลย ปุ่มนั้นเป็นสีไหนสีนี้ได้หมดเลยนะครับ เรียกว่า feel ดีแน่นอน เพราะว่าเป็น SteelSeries อยู่แล้วสำหรับคีย์บอร์ดนะ touchpad ขนาดใหญ่เลย อันนี้อารมณ์ให้คล้ายๆกับตัว พี เอส หกสาม นะที่เพิ่งรีวิวไปนะครับ ขนาดใหญ่แล้วก็ออกกว้างๆหน่อยขอบเป็นสีทองนะครับ เล่นแบบแล้วล้อกันทั้งตลอดทั้งตัวเครื่องเลยเรื่องของดำแซมทอง เออ ขอบตัวเครื่องด้านหน้าไม่มีอะไรมากก็คือแค่ว้าวเอาไว้นะครับจะได้เปิดฝาง่ายๆ ส่วนพอร์ตการเชื่อมต่ออื่นๆนะครับ มีอะไรบ้าง ช่องต่ออะแดปเตอร์ปกตินะครับแลนตัวเต็ม ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง นะครับ Type A แล้วก็ Micro เอส ดี Card Reader แล้วก็ช่องต่อแจ็คหูฟังและไมค์สีทองแบบแยกออกจากกัน เออ นานๆทีเจอตัวแยกนะ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็น Type C นะ เห็นว่าเป็น Type C นะ ไม่ใช่ไม่ใช่ Thunderbolt สาม นะครับ เป็น Type C ตรงนี้นะ หนึ่ง ช่องนะครับ แล้วก็เป็น Type A อีก สอง ช่องด้วยกัน อ่า ตรงนี้เป็น Thunderbolt สาม นะครับ หน้าตาคล้ายๆกัน แต่ว่าจะเห็นโลโก้เป็นสายสายฟ้าฟาด เออ ตรงนี้ต่างนะ ทีนี้ไมค์ตัวเต็มนะครับ แล้วก็มี Kensington Lock ปกติ อืม โอ้ยบอกเลยครับว่า สุดจริงๆ ส่วนการ์ดจอนะครับ ดูพร้อมๆกันนะฮะว่าเป็นตัวไหน ตื่นเต้นเหมือนกันนะว่าเขาส่งตัวไหนมาให้เรารีวิวนะครับ สักครู่หนึ่ง เออ ก็ถือว่าเป็น notebook ที่สุดทางเรื่องของความบางและเบานะครับ เรื่องของที่ว่าไม่ใช่แค่แรง แต่ว่าเน้นพกพาแล้วก็บางเบาด้วยทำให้เรียกว่าคนที่กำลังมองหา notebook ขอแรงไว้ก่อน แต่ว่าก็ต้องการเรื่องของที่เน้นพกพาไปใช้งานนอกสถานที่ด้วยเนี่ย ก็ค่อนข้างตอบโจทย์ทีเดียวนะ มาดูที่ Display Adapter อ๋อตัวนี้เป็น สองศูนย์แปดศูนย์ นะครับ ตรงนี้ RTX สองศูนย์แปดศูนย์ อืม ราคาตัวนี้ก็ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ก็ถือว่าสมราคากับสเปค กับฟีเจอร์ กับความแรงที่ได้นะ ส่วนนะครับ มันจะแรงกว่าเดิม กว่าที่เป็นตระกูล จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Max-Q แค่ไหน ไว้รอชมติดตามกัน รวมไปถึงเทคโนโลยีอื่นๆ อย่างเช่น Ray Tracing ด้วยว่ามันสวยงามแค่ไหนกันนะครับ เหมาะหรือเปล่าสำหรับคนที่ต้องการ notebook รุ่นใหม่นะครับ เอาละประมาณนี้ละกันสำหรับ MSI นะครับ GS75 Stealth นะครับ ตัวนี้ราคา เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ส่วนตัวรองนะครับจะเป็น แปดหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะ ตรงนี้นะครับก็ต่างแค่ตัว แปดหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ต่างกันแค่ตัวการ์ดจอที่เป็น RTX สองศูนย์เจ็ดศูนย์ เท่านั้นเอง เอาละวันนี้AdminPongขอตัวลาไปก่อน ขอไปลงเกม test ก่อนละกัน ส่วนรีวิวตัวเต็มรอชมกันได้ต่อ สวัสดีครับ